สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER กับ Onmyoji The Card Game นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ KyuumeiNeko หนึ่งในชิกิงามิจากแพ็กโฟการ์เดียนที่นอกจากจะมีความสามารถในการสร้างความเสียหายให้แก่ชิกิงามิแบบหนึ่งเป้าหมายได้อย่างรุนแรงแล้ว ยังมีความสามารถในการที่จะตายและเกิดใหม่ทันทีโดยไม่ต้องนับเขาดาว และนอกจากนี้นะครับ KyuumeiNeko เนี่ยก็ยังมีความสามารถอื่นๆที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเลยครับ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมในคลิปนี้กันเลยครับ
And her gold is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna lay you.
ถึงแม้ว่าความสามารถของ KyuumeiNeko นั้นจะค่อนข้างโดดเด่น แต่ว่าก็มีข้อจำกัดในการใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเหมือนกันครับ เอาละฮะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับการ์ดใบแรกของ KyuumeiNeko กันเลยดีกว่าครับ โดยเรานะครับจะเริ่มต้นกันที่การ์ดชิกิงามิของ KyuumeiNeko ครับ โดยความสามารถของ KyuumeiNeko ก็คือเมื่อใดก็ตามครับที่ KyuumeiNeko ตาย ไม่ว่าจะเป็นการสวนกลับหรือว่าถูกโจมตีจากศัตรู KyuumeiNeko จะสามารถฟื้นคืนชีพกลับมาได้ทันทีโดยไม่ต้องนับเขาดาว แต่ในทุกๆการฟื้นคืนชีพนั้นจะมี stack คิวเมติดมาด้วยจำนวนหนึ่งหน่วย โดยเมื่อใดก็ตามครับที่ stack คิวเมนั้นสะสมจนครบห้าหน่วยแล้ว KyuumeiNeko จะถูกทำลายการ์ดที่อยู่ในมือและสำรับทั้งหมดทันที และนอกจากนี้นะครับเรายังไม่สามารถที่จะชุบชีวิตให้แก่ KyuumeiNeko ด้วยการชุบชีวิตของชิกิงามิตัวอื่นๆได้ ก็จะเหลือไว้เพียงแต่การ์ดระดับ SSR ของ KyuumeiNeko เท่านั้นครับ การ์ดใบต่อมาเป็นการ์ด combat ใบแรกของ deck ที่มีชื่อว่าพาว โดยความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับก็คือจะทำการเพิ่มพลังโจมตีจำนวนหนึ่งหน่วยให้แก่ KyuumeiNeko ในการโจมตีครั้งนั้น และนอกจากนี้นะครับเรายังเพิ่มความสามารถให้แก่การ์ดใบนี้ได้อีกด้วยครับ โดยเมื่อใดก็ตามครับที่ KyuumeiNeko มี stack คิวเมจำนวนสองหน่วยขึ้นไป การ์ดใบนี้จะถูกเพิ่มพลังโจมตีจากหนึ่งหน่วยเป็นสามหน่วย ทำให้ KyuumeiNeko นั้นสามารถที่จะโจมตีชิกิงามิศัตรูได้แรงขึ้นจากการใช้งานการ์ดใบนี้ครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่าเบล โดยความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับก็คือจะทำการเพิ่มพลังโจมตีให้แก่ KyuumeiNeko ในร่างฟอร์มนี้ตามจำนวน stack คิวเมที่มีอยู่ในปัจจุบัน โดยจำนวน stack คิวเมหนึ่งอันก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้แก่การ์ดฟอร์มใบนี้หนึ่งหน่วยครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า Prolong Life โดยทุกครั้งที่จบ turn ของเรานะครับ ฟอร์มนี้จะทำการลบ stack คิวเมออกจำนวนหนึ่งอันครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า Cat Mobile โดยความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับ เราสามารถที่จะกดใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องใช้ดวงไฟในครั้งแรกของ turn นะครับ โดยความสามารถของฟอร์มนี้ก็คือเมื่อใดก็ตามครับที่ชิกิงามิในทีมของเราตายในขณะที่อยู่บน Combat Zone นะครับ จะทำการฟื้นคืนชีพให้แก่ชิกิงามิตัวนั้น และทำการดึงเอา KyuumeiNeko นะครับกระโดดขึ้น Combat Zone โดยอัตโนมัติเพื่อทำการโจมตีต่อทันทีครับ มาถึงครึ่งทางกันแล้วนะครับ มาดูการ์ดใบต่อไปกันเลยดีกว่าครับ โดยการ์ดใบนี้นะครับเป็นการ์ด Combat ที่มีชื่อว่า Revenge โดยความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับก็คือคิวเมเนโกะสามารถที่จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมในการโจมตีครั้งนั้นได้จำนวนหนึ่งหน่วยด้วยกัน นอกจากนี้นะครับหากคิวเมเนโกะตายในการโจมตีครั้งนี้นะครับคิวเมเนโกะจะทำการเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้ง และทำการโจมตีซ้ำอีกหนึ่งครั้งทันทีครับ นอกจากนี้นะครับการ์ดใบนี้ยังสามารถใช้งานเป็นการ์ด trigger ได้อีกด้วยนะครับ โดยเมื่อใดก็ตามครับที่คิวเมเนโกะอยู่บน Combat Zone และกำลังจะถูกโจมตีจากชิกิงามิศัตรูนะครับ การ์ดใบนี้จะเปิดใช้งานทันที โดยหากคิวเมเนโกะนะครับได้รับความเสียหายจนตาย จะทำการฟื้นคืนชีพอีกครั้ง และกระโดดขึ้น Combat Zone เพื่อทำการโจมตีอีกหนึ่งครั้งนั่นเองครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ด Combat ที่มีชื่อว่า Cat Step โดยความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะเลือกโจมตีชิกิงามิศัตรูที่อยู่บน Standby Zone ได้เลยทันทีจำนวนหนึ่งตัวด้วยกัน โดยหากการโจมตีครั้งแรกคิวเมเนโกะและชิกิงามิศัตรูตัวนั้นไม่ตายคิวเมเนโกะจะทำการโจมตีซ้ำอีกหนึ่งครั้งทันทีครับ การ์ดใบต่อมาเป็นการ์ด spell ระดับ SSR ที่มีชื่อว่า Brewing Toward Death โดยความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับก็คือเราจะสามารถกดใช้งานได้หลังจากที่คิวเมเนโกะเก็บ stack คิวเมจนครบ ห้า หน่วย และตายจนไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้แล้ว โดยหลังจากที่เรากดใช้งานการ์ดใบนี้จะสามารถฟื้นคืนชีพคิวเมเนโกะได้ ซึ่งคิวเมเนโกะหลังจากที่ฟื้นคืนชีพมาแล้ว ก็จะติด stack คิวเมจำนวน สอง หน่วยด้วยกัน ได้รับการเพิ่มพลังโจมตีและพลังชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างละ หนึ่ง หน่วย นอกจากนี้นะครับยังทำการมอบการ์ด Combat Power จำนวน สอง ใบเข้ามือเราอีกด้วยครับ แล้วก็มาถึงการ์ดใบสุดท้ายนะครับเป็นการ์ด Evolve ของ KyuumeiNeko นั่นเองครับ โดยหลังจากที่เรากดใช้งานการ์ดใบนี้แล้ว จะทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังชีวิตถาวรให้แก่คิวเมเนโกะอย่างละหนึ่งหน่วยด้วยกัน นอกจากนี้นะครับหากคิวเมเนโกะที่อยู่ในร่าง Evolve นี้ได้รับความเสียหายจนตาย จะทำการฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาทันที และกระโดดขึ้น Combat Zone โดยอัตโนมัติเพื่อทำการโจมตีชิกิงามิศัตรูที่อยู่บน Combat Zone แต่หากไม่มีก็จะทำการโจมตีตรงเข้าสู่ผู้เล่นศัตรูทันทีครับ และนี่นะครับก็เป็นการ์ดทั้งหมดของ KyuumeiNeko ครับ เราจะเห็นได้ว่า คิวเมเนโกะนั้นมีพลังโจมตีค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ก็แลกมากับพลังชีวิตที่ค่อนข้างต่ำ ทำให้ KyuumeiNeko นั้นสามารถที่จะตายได้ทุกเมื่อฮะ แต่ถึงจะตายไปนะครับ คิวเมเนโกะก็สามารถที่จะฟื้นคืนชีพและกระโดดขึ้น combat zone เพื่อทำการโจมตีซ้ำได้ทันที หลายคนอาจจะเป็นกังวลนะครับว่าการตายเกิดของ คิวเมเนโกะนั้นมีข้อจำกัดแต่หากเราเล่นดีๆนะครับเราอาจจะทำการตายเกิดให้ คิวเมเนโกะได้หลายครั้งนะครับจากการ์ดฟอร์ม และการตายเกิดจากการ์ดระดับ SSR ของ คิวเมเนโกะนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้นะครับหากใครที่ชื่นชอบคลิปไกด์ของ คิวเมเนโกะรวมไปถึงชิกิงามิตัวอื่นที่อยู่ใน playlist ของ Onmyoji The Card Game รวมไปถึง Deck Showcase ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับตอนหน้านะครับผมจะมาแนะนำชิกิงามิตัวไหนก็อย่าลืมติดตามรับชมกันได้ทางช่อง MARK BREAKER Gamer สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
煮干しの匂いがするにゃ。